สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับ เอ็ม เอ็ม จี Thailand ที วี นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เอ็ม เอ็ม จี Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะ ก็ผมอยากจะปล่อยคอนเทนต์อะไรที่มันเบาสมองฟังเพลินๆกันดูบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Infinity Kingdom นะครับสำหรับคลิปแรกคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น Immortal Spotlight หรือว่าการรีวิวจอมคนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะมารีวิวนั่งอ่าน skill กันเฉยๆก็จะดูน่าเบื่อไป เพราะฉะนั้นเป็นธรรมเนียมนะครับ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็น Immortal หรือเป็นจอมคนท่านใดเนี่ย ก็ผมจะมีการเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปและประวัติของจอมคนท่านนั้นด้วย ซึ่งนี่ก็คือเสน่ห์หลักเลยนะครับของเกม Infinity Kingdom นะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้จอมคนหรือว่าตัวฮีโร่หรือแชมเปี้ยนที่เราเรียกกันในหลายๆเกมเนี่ยเข้ามาจากบุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ หลายคนอ่านรายชื่อดูเนี่ยอาจจะมีตัวที่เรารู้จักอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์มหาราชคลีโอพัตราอะไรเหล่านี้ที่เรารู้ว่าในประวัติศาสตร์มีตัวตนจริงนะ แต่จะมีบางท่านที่บางคนเอ้ยมันอยู่ในนิยายไม่ใช่เหรอพี่ แต่ว่าเออทำไมเขาหยิบจับเข้ามาเอาเข้ามาใส่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเกริ่นเล่าเหมือนเป็นนิทานสนุกๆนะครับ บวกกับพูดถึงความสามารถของตัวนั้นๆในเกมนะครับ งั้นเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับตัวจอมคนในวันนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเมอร์ลินพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองทำไมผมถึงเลือกตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆที่ควรจะมี แล้วก็ราคามันถูกด้วยในราคา ยี่สิบเก้า บาท ฉะนั้นไปฟังกันพร้อมๆกับผมนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันคุ้มไหมที่จะมาอยู่ในทีมเรานะครับ เมื่อเราย้อนกลับไปในสมัยอังกฤษโบราณนะครับ ก็มียุคยุคหนึ่งนะครับที่มีกษัตริย์ชื่อว่าอูเทอร์นะครับ อูเทอร์เนี่ยเป็นกษัตริย์หรือเป็น king ของราชวงศ์อังกฤษในยุคหนึ่งเนี่ยแล้วก็ได้กำเนิดลูกชายหรือเจ้าชายเนี่ยชื่อว่าอาเธอร์นะครับ เริ่มคุ้นๆกันหรือยังครับท่านผู้ชม อาเธอร์ซึ่งในอนาคตก็จะกลายเป็น King อาเธอร์หรือว่าเป็นกษัตริย์อาเธอร์แห่งอัศวินโต๊ะกลมนั่นเองนะครับ แต่ก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นกษัตริย์ที่องอาจผ่าเผย เขาได้ประสบกับเรื่องโชคร้ายหนึ่งเรื่องนะครับ King อาเธอร์นั้นได้ถูกหมายปองเอาชีวิตจากพ่อแท้ๆของตัวเองก็คืออูเทอร์หรือกษัตริย์อูเทอร์นั่นเองนะครับ ด้วยต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการโดนเป่าหูบ้าง การเชื่อโหราศาสตร์หมอดูบ้างต่างๆนานา แล้วก็มีการแย่งชิงบัลลังก์แย่งชิงอำนาจการภายในปราสาทภายในราชวงศ์ในยุคนั้นนะครับทำให้เด็กน้อยอาเธอร์เนี่ยตกอยู่ในอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่รับอาสาในการพาอาเธอร์หนีจากพ่อแท้ๆของตัวเองนั่นก็คือเมอร์ลินนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเมอร์ลินเนี่ยยังอายุไม่ได้มากมายนะครับ ก็รับภารกิจอันใหญ่ยิ่งโดยการนำเด็กน้อยหรือว่า อาเธอร์กษัตริย์น้อยในอนาคตเนี่ยหนีจากพ่อแท้ๆของตัวเองออกมานะครับแล้วแน่นอนทำให้อาเธอร์เนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นมาตามลำพังกับเมอร์ลินนะครับเมอร์ลินก็เป็นทั้งครูเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครอบครัวคนเดียวของอาเธอร์นะครับพออาเธอร์ได้เติบโตขึ้นมานะครับเมอร์ลินก็ได้สอนทั้งวิธีการใช้ชีวิตหลายๆอย่างรวมถึงการใช้เวทมนต์ด้วยเพราะฉะนั้นพอวันวันหนึ่งนะครับที่อาเธอร์ได้เติบใหญ่และกลับไปชิงบัลลังก์และกลายเป็นกษัตริย์จนได้ตั้งกลุ่มอัศวินโต๊ะกลมขึ้นมานะครับเขาก็ได้ต่อสู้ชนะอริราชศัตรูเนี่ยแลบแทบจะเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนจนเป็นตำนานนะครับนั่นก็คือมีเบื้องหลังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นพ่อมดอย่างเมอร์ลินอยู่นั่นเองนะครับและเมอร์ลินนะครับก็ยังคงมีคำกล่าวขานกันอีกว่าเมอร์ลินเป็นพ่อมดผู้มาจากอนาคตนะครับเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่นั้นจะใช้ชีวิตนะครับจากปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆ เดินทางไปในอนาคตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่จากหนุ่มเป็นแก่ไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ว่ามีหลายคนบอกเมอร์ลินนั้นเป็นพ่อมดผู้มาจากอนาคตแล้วย้อนกลับมานะครับทำให้ทุกๆครั้งที่กษัตริย์อาเธอร์นั้นจะได้เข้าร่วมรบสงครามนะครับก็เรียกว่าเหมือนจะมีมีพรายกระซิบมาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่วงหน้าทำให้ชนะทุกศึกทุกครั้งไปนะครับนั่นก็คือคำพรายกระซิบจากเมอร์ลินนั่นเองนะครับและหลายๆครั้งเมอร์ลินก็ยังใช้เวทมนต์ของเขาเนี่ยในการช่วยเหลือในการทำศึกของคิงอาเธอร์อีกด้วยนะครับและอีกความน่าสนใจหนึ่งนะครับก็คือเมื่อครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เมอร์ลินเนี่ยจะได้พาอาเธอร์ว่าที่กษัตริย์เนี่ยกลับเข้าไปสู่บัลลังก์เนี่ยก็ได้มีการเกิดการต่อสู้แย่งยิงราชสมบัติและก็อำนาจที่จะขึ้นสู่การเป็นกษัตริย์ของอังกฤษในยุคนั้นเนี่ยอย่างมากมายนะครับความชาญฉลาดของพ่อมดเมอร์ลินเนี่ยครับก็ได้เสกนะครับอาวุธชนิดหนึ่งซึ่งเรารู้กันในชื่อของดาบ Excalibur นะครับท่านผู้ชมอาจจะเริ่มคุ้นหูกันแล้วนะครับว่าอ๋อดาบ Excalibur เนี่ยมันคุ้นๆจากไหนนะครับผมเชื่อว่าเด็กรุ่นผมก็จะคุ้นจากแน่นอนแฟรนไชส์เกมดังอย่าง Final Fantasy นะครับดาบ Excalibur มันจะเป็นดาบเรียกว่าดาบสุดยอด Beyond ของพระเอกที่ต้องไปหามาในเกมแล้วก็จะเป็นดาบแสงแสงสวยๆหน่อยนั่นแหละครับที่มาก็คือ เขาเล่ากันว่าเมอร์ลินนั้นได้เสกดาบ Excalibur ขึ้นมาแล้วรวมพลังทั้งหมดนะครับเอาดาบซ่อนไว้ในหินนะฮะแล้วก็ออกอุบายว่าใครก็ตามที่คู่ควรหรือมีเขาเรียกว่าทศพิธราชธรรมมีความดีมากพอที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นคือผู้ที่จะดึงดาบนี้ขึ้นมาได้แล้วใครที่ดึงดาบนี้ขึ้นมาได้นะครับก็เหมาะสมที่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วแน่นอนคนคนนั้นก็คือคิงอาเธอร์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นพอวันเวลาผ่านไปนะครับชื่อเสียงของเมอร์ลินก็เป็นที่เลื่องลือนะครับทำให้ศัตรูทุกคนในรอบๆดินแดนอังกฤษนั้นก็เกรงกลัวกองทัพของคิงอาเธอร์นะครับเพราะว่ามีพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่เบื้องหลังนะครับจนปัจจุบันหลายคนอาจจะเคยเห็นหรือรู้จัก สถานที่ที่เรียกว่า Stonehenge นะครับที่เป็นหินเรียงเรียงกันนะครับก็มีเรื่องเล่าว่าเป็นฝีมือของเมอร์ลินนะครับที่ใช้เวทมนต์ในการเรียงหินขึ้นมาอย่างสวยงามเพื่อที่เป็นอนุสรณ์ให้แก่ทหารที่ตายไปอย่างกล้าหาญของคิงอาเธอร์นั่นเองนะครับแล้วในปัจจุบันนะครับก็มีหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆหนังสือเหตุการณ์แล้วก็บันทึกนะครับว่าเมอร์ลินเนี่ยมีตัวตนจริงๆด้วยแต่บางเสียงบางคำเล่าอ้างก็กล่าวว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเวทมนต์อะไรก็เป็นแค่กุนซือแต่ว่าเป็นกุนซือที่มีความฉลาดมากเรียกได้ว่าความฉลาดที่ทำให้คนรอบข้างและศัตรูเนี่ยเรียกสิ่งนั้นว่าเวทมนต์เลยนะครับคือเรียกว่าเหมือนเป็นขงเบ้งของ คิงอาเธอร์อะไรแบบนี้นะความฉลาดทำให้ศัตรูพูดกันหนาหูว่าเหมือนเขาใช้เวทมนต์อะไรแบบนี้นะครับแต่อาจจะเป็นแค่ trick หรือความเฉลียวฉลาดของเขานั่นเองและบางข่าวก็แจ้งว่าในขณะที่เมอร์ลินอยู่กับคิงอาเธอร์นั้นนะครับเขาได้มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับชื่อมอร์แกนานะครับมอร์แกนาเนี่ยในสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีบางคนบอกว่าเขาอาจจะเป็นน้องสาวคนละแม่ของคิงอาเธอร์หรือเป็นเด็กแถวๆนั้นที่เมอร์ลินเอามาเลี้ยงเพื่อสอนวิชาเวทมนต์ให้นะครับแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วมอร์แกนาเนี่ยก็ได้ทำการหักหลังเมอร์ลินนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ร้ายต่อกรกับทางเมอร์ลินและก็คิงอาเธอร์เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นตัวละครที่ชื่อมอร์แกนาเนี่ยโผล่ในหลายๆเกมนะครับและหลายๆเกมเธอก็จะเป็นผู้หญิงที่สละสลวยมีเสน่ห์แต่ว่าอยู่ในโหมดของผู้ร้ายนั่นเองนะครับจนสุดท้ายนะครับตำนานของเมอร์ลินนะครับที่เรียกว่าหนาหูที่สุดก็บอกกันว่าจุดจบของเมอร์ลินนั้นก็คือเขาได้ไปตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราขนานนามว่า Lady of the Lake นะครับ Lake ที่แปลว่าทะเลสาบนั่นเองนะครับทำให้ Lady of the Lake นะครับเคยล่อลวงเมอร์ลินนะครับแล้วก็ได้สะกดใช้เวทมนต์เนี่ยผนึกเมอร์ลินไว้ในก้อนหินวิเศษเสาวิเศษหนึ่งที่นะครับซึ่งอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ไม่ทราบนะครับทำให้หลังจากนั้นเมอร์ลินก็หายสาบสูญไปตลอดกาลครับผมนี่คือประวัติคร่าวๆของเมอร์ลินพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่แทนแทนแทนเป็นไงครับก็สำหรับ อี พี แรกนะในการที่ว่ารีวิว จอมคนคนแรกให้ดูก็คือพ่อมดเมอร์ลินนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นชุด อ่าผมจะวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมดูจริงๆเมอร์ลินเป็นพ่อมดแต่ว่าถ้าจะให้มัน match และสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเล่าผมอยากหลายๆคนสังเกตนะครับว่าที่เครื่องแต่งกายของพ่อมดเนี่ย เห็นไหมว่าเห็นไหมเขาจะพูดเลย เขาเป็นผู้สร้างอ่า เขาเป็นผู้สร้างกษัตริย์นะครับซึ่งจริงๆก็เหมือนเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงอาเธอร์ขึ้นมานั่นเองนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงอยู่ร่วมเป็นร่วมตายตลอดแล้วก็สังเกตขวด เห็นไหมขวดยามันเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วบางบาง ข้อมูลก็บอกเช่นกันว่าเมอร์ลินก็มีความสามารถเรื่องแพทย์แล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องการปรุงยาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นศาสตร์และศิลป์ซึ่งยุคนั้นในอังกฤษอ่ะมันมีทั้งเวทมนต์ทั้งการเล่นแร่แปรธาตุทั้งเรื่องของแพทย์ของหมอเพิ่งเข้ามาเป็นไปได้ว่าจริงๆอ่ะเมอร์ลินก็อาจจะไม่ได้มีเวทมนต์อะไรหรอกแต่ว่า มีความรู้เรื่องการปรุงยาหรือการทำยาบางอย่างทำให้ดูเป็นการใช้เวทมนต์ซึ่งคนยุคนั้นนะนะยุคหินน่ะยุคคนป่าก็โอ๊ยเห็นแล้วอาจจะตะการตาตกตะลึงนึกว่าเขาใช้เวทมนต์นะครับจริงๆอาจจะเป็นแค่ระเบิดแค่สารเคมีบางอย่างที่เมอร์ลินสร้างขึ้นมานะครับผม เราไปดูที่ skill กันดีกว่า มา สำหรับ skill แรกคำพยากรณ์อันนี้เรียกว่าเป็น skill เนี่ย skill ขายเลยนะครับเพราะว่าทุกตัวก็มีแค่หนึ่ง skill เนาะ ทำให้ damage เวทมนต์อัตรา damage สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทั้งหมด ถ้าเป้าหมายติดสถานะหนาวสั่นอยู่ก่อน damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ สถานะสถานะหนาวสั่นก็คือการถูกแช่แข็ง การถูกแช่แข็งเกิดขึ้นได้จากสามจอมคนที่เราสามารถหาได้นะครับนั่นคือเฮเลนนะเฮเลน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 มันจะมี skill โอเคเป็นภาษาไทยมันจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะขอเตะนิดนึงแล้วกันของเกมนี้ก็คือถ้าท่านผู้ชมอยากจะอ่านแล้วก็รู้ถึงข้อมูลของ skill จริงๆอ่ะแม่งต้องเปลี่ยนภาษาเพราะว่าบางตัวเขาแปลไม่ตรงบ้างหรือไม่ครบนะครับผม อ่ะเมื่อกี้อยู่ที่เฮเลนนี่เฮเลนก็เห็นไหมมันจะมีการทำ chilled ได้ chilled damage ก็คืออ่ามีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ chance เนี่ยเห็นไหม แปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ในการติด chilled ก็คือติดสถานะเยือกแข็งนั่นเองนะครับคือความหมายเดียวกันนะลองไปใช้ดูก็ได้ถ้าติดปุ๊บมันจะ combo กับ skill เมอร์ลิน เมอร์ลินก็จะเปรี้ยงแรงขึ้นคุณมี damage เท่าไหร่ก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการ burst ที่แรงมากนะถ้าอยู่ในเลเวลใกล้ๆกันเนี่ยคือหายเลยนะทั้งกอง ก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าเอ้ยบางทีถ้าเราสุ่มไม่ได้ตัวหลังตัวหลังดีๆอ่ะ เราก็ยอมอาจจะยอมเติมเมอร์ลินยี่สิบเก้าบาทเล่นได้ยาวเลยคุ้มไหมเพราะว่าเฮเลนเขาแจกอยู่แล้วไงความหมายก็คือเมอร์ลินเฮเลนยืนคู่กันได้สบายๆนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทำการแช่แข็งได้นั่นก็คือ ดีโดนะครับดีโดก็เป็น จอมคนธาตุน้ำนะครับท่านนี้ นี่ Queen of Ancient นี่ดีโดนี่ skill นี้นะครับก็ อันนี้มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะใช่อันนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเยอะกว่าเพราะว่ามันตัวทองอะเนาะตัวส้มอะเนาะน้องๆเพราะฉะนั้นก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสเยอะกว่าทางเฮเลนนะครับตัวอื่นก็ไม่เห็นละเพราะว่าตัวถ้าถ้าตัวอื่นแช่แข็งได้ก็คงจะผิดธาตุอะเพราะว่ามันควรจะเป็นธาตุพลังของสายธาตุน้ำอยู่แล้วอะเนาะการแช่แข็ง ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นอีกตัวนึงก็คือมังกรน้ำแข็งอะนะซึ่งเราต้องใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมอร์ลินมันถึงเป็นตัวที่เขาเรียกว่า meta มากๆนะในธาตุน้ำนะครับเพราะว่ามัน combo กับมังกรได้อยู่แล้วแล้วก็จะยืนคู่ ทางเฮเลนก็ได้ หรือยิงคู่ดีโดก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณมีตัวที่ดีกว่าไม่ต้องใส่ เพราะมังกรมัน force ให้อยู่แล้วนะครับ ไปอัพ skill สองมังกรเยอะๆนะครับสำหรับ Merlin แล้วก็ skill ก็ประมาณนี้ส่วนของไม่มีอะไรของคุณก็ฟาร์มหาใส่เอาปกติ อันอื่นมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ส่วน skill skill ที่จะใส่จากหอ skill ก็เบื้องต้นผมแนะนำไปอันนี้ทำไมทำไมทำไม เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน สมมุติว่าอัปเกรดอ่ามาที่หอทำไมถึงให้ใส่อันนี้ เพราะว่ามันง่ายท่านผู้ชมตอนแรกอ่ะคุณจะไปเอา skill พวกเนี้ย หอเวลสิบห้าถ้า คุณเพิ่งเล่นไม่ถึงเดือนอ่ะคุณแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเลยเพราะมันมียาก ผมเล่นมาตอนนี้ คิดดูว่าผมเวลจะสามสิบแล้ว หอผมก็เพิ่งจะถึงแค่เนี่ยยี่สิบห้ายี่สิบสี่นี่เองเห็นปะยังไม่เวลยี่สิบห้าเลย แล้วก็แรกๆ แนะนำให้เล่นนี้เพราะว่ามันอัพถูก แล้วก็ใช้เพชรม่วงน้อยเวลสี่เนี่ยมัน increase attack สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันจะบอกบอกอยู่แล้วว่า match กับเมอร์ลินนะครับทำให้ เมื่อกี้บวกเท่าไหร่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะเมอร์ลิน skill มันแรงอยู่แล้วนะครับท่าแรก อันนี้มันจะยังไม่ได้บวกให้นะ คุณต้องไปคำนวณเอง สี่ร้อย บวกกับอันนี้อีกเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะไม่ top up ความหมายคือ ตัวเนี้ยเวลาได้โบนัส damage ไอเพิ่มจาก shield เนี่ยมันได้จากคำนวณจากอันนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คำนวณจากตัวนี้นะ แล้วค่อยไปบวกอันนี้อีกทีหนึ่งก็สมมุติว่าเข้าเข้า combo มันก็เท่าไหร่ณเวลาที่ damage เท่านี้นะ ปุ๊บปุ๊บหกร้อยบวกอีกอะสามสิบหก เจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยอะเบ็ดเสร็จแล้วนี่คือเวลสี่นะ คุณอัพประมาณเวลสี่ก็ได้ คือสุดท้าย ข้อข้อควรระวังนะครับของไอหอเนี่ย มันย่อยคืนได้นะ มันมันมันรีคืนได้เนี่ย แต่ว่ามันรีคืนได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นสิ่งเดียวในเกมที่ได้ไม่ครบนะครับ คุณอัพไปเท่าไหร่ก็ตามคุณรีคืนได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมถึงเชียร์ว่าต้นเกมอ่ะคุณเล่นสีเขียวได้นะครับ เล่นสีเขียวได้นะหลายคนเก่งๆหลายคนก็เล่นสีเขียวนะครับ แล้วก็พอเพชรเหลือเฟือแล้วอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมไว้ผมทำคลิปสอนวิธีการฟาร์มเพชรนี่นะ แล้วค่อยไปเล่นสีสีฟ้า ส่วนสีม่วงเนี่ยเอาไว้late late เลย เพราะสีม่วงโหดมาก สีม่วงเนี่ยคุณคิดดูเลินเรียนครั้งแรก แปดพัน นะครับ สีทองไม่ต้องพูดถึง สีทองน่า สองหมื่น โหดมากนะครับ ก็ สองหมื่น เม็ด ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเยอะแค่ไหนก็คือ สมมุติว่าเอาตัว ตัวดาวเต็มอย่างเงี้ย ไปย่อยในบ้านย่อยอันเนี้ย ไปย่อยอย่างเงี้ย แล้วมันจะได้เศษมาใช่ป่ะ แล้วเอาเศษ ไปย่อยอีกทีนึง ได้ สองหมื่น พอดีอ่ะ แล้วแม่งเปิดได้ skill แค่เวลหนึ่งอ่ะ อ่ะ คิดดูแล้วกัน นี่แหละ ผมถึงบอกว่าช่วงแรกอ่ะเล่นได้นะครับ skill เขียวนะ ไม่เชื่อผมเปิดให้ดู เนี่ยคือต้องระดับ top เซิร์ฟอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาก็ยังมีเล่นสีเขียวเห็นไหมครับ เนี่ย คือสีเขียวมันใช้ได้ตลอดนะครับ อัพไว้ประมาณเวลสามเวลสี่ก็ได้นะครับ พอโหดแล้วก็ค่อยๆอัพไป บางทีต้องย่อยคืนได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องยอมอ่ะนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ สำหรับ Immortal Spotlight ตอนที่หนึ่ง ตอนเมอร์ลินพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ก็สำหรับใครที่ ชอบอยากให้กำลังใจกันยังไง ก็วิธีการง่ายๆนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ ฝากแชร์เข้าไปในกลุ่ม Community ใน Facebook Fanpage ด้วยก็ผมจะขอบคุณมาก เพราะถ้าผมแชร์เองมันจะกลายเป็นสแปมนะครับผมก็ยังไงฝากด้วยแล้วก็ คิว ที เอช นะของเราเซิร์ฟห้าสิบ สีฟ้านะครับ ก็ยังรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับ เอ็ม จี Thailand ที วี ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ